วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำผัดกะเพราหมูครับ อย่างแรกครับ เราต้องเตรียมใบกะเพราครับ กับพริกที่เอาไปตำกับกระเทียมนะครับ แล้วก็หมูสับ แล้วก็น้ำมันนะครับ น้ำมันพืช แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ อย่างแรกเราใส่ น้ำมันพืชไปเลยนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้ว แล้วรอให้มันร้อนนะครับ ไปให้ทั่วนะครับ เอาน้ำมันไปให้ทั่ว แล้วหลังจากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมไปเลยนะครับ ที่เราไปตำ ให้เราเจียวจนหอมแล้วนะครับ ให้เราใส่หมูสับลงไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ซอสเห็ดหอมนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนตวงนะครับ ใส่ประมาณ1ช้อนพอนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมไปนะครับ ประมาณ1ช้อนครับ หลังจาก เราผัดหมูสุกแล้วนะครับให้เราใส่ ซอสฝาเขียวไปด้วยนะครับ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนนะครับ มานี้ก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลครับ ครึ่งช้อนก็พอครับแล้วแต่คนชอบกินหวานนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอหมูผัดเสร็จแล้วนะครับให้เราใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลองชิมดูนะครับ ถ้าอร่อยแล้วเราก็ตักใส่จานเลยนะครับ ปิดแก๊สก่อน ครับ นี่ก็เราก็ได้กะเพราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกินกับข้าวนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ